ทางด้านนายกอบจ.ศรีสะเกษแถลงนโยบายขับเคลื่อนพัฒนาท้องถิ่น ครอบคลุมทุกด้านมั่นใจจะก้าวสู่อนาคตที่ดีค่ะ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนายวิสุชาติปัญญาทรงรุจิ ประธานสภาอบจ.ศรีสะเกษเป็นประธานในการประชุมสภาสมัยสามัญครั้งที่ 1 โดยมีนายวิชิตไตรสรณกุล นายกอบจ.ศรีสะเกษพร้อมรองประธานสภาอบจ.สมาชิกสภาอบจ.ศรีสะเกษทั้ง 36 เขตค่ะ ผู้แทนจากหน่วยงานราชการ หน่วยงานภาคเอกชน และองค์กรภาคประชาชนที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมสภาสมัยสามัญครั้งที่ 1 ในครั้งนี้ค่ะ
นายวิชิตไตรสรณกุลค่ะนายกอบจ.ศรีสะเกษกล่าวว่าตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมานะคะจากประสบการณ์ในการพัฒนาท้องถิ่นและวิสัยทัศน์ในการพัฒนาท้องถิ่นที่มุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในท้องถิ่นเป็นสำคัญตนจึงต้องมีการกำหนดนโยบายการบริหารราชการหลักไว้เนี่ย7นโยบายซึ่งนโยบายทั้ง7นี้จะมุ่งหวังให้จังหวัดศรีสะเกษก้าวสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิมผ่านการพัฒนาที่ครอบคลุมทุกด้านและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะทั้งนี้อบจ.ศรีสะเกษพร้อมที่จะเปิดรับความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนจังหวัดให้เติบโตมั่นคงและยั่งยืนต่อไปค่ะ